กราบสวัสดีคุณผู้ชมด้วยละกันนะครับวิดีโอนี้นะครับผม อยู่ใน construction นะผมกำลังจะเช้าเช้าเลยครับคุณผู้ชมครับตีสี่สี่สิบแปดนะครับผมเช้าเช้าแบบนี้นะครับผมบรรยากาศเย็นๆแบบนี้หนาวๆแบบนี้นะครับผมเออเฮ้ยเป็นไรวะเนี่ย โอ้ยบ้าเออนึกว่าไม่ได้ถ่ายคลิปโอ้โหนึกว่านั่งเล่นอยู่คนเดียว โอ้อะไรวะเนี่ย หัวใจลอยไอ้บ้าเอ้ย โอ้โหเอาเอาเอาใหม่เอาใหม่โอเคครับผมก็เดี๋ยววิดีโอนี้จะพาเอาลิฟแฮออกมาทำงานแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับ รถขุดลิฟแฮนะเอามึงซื้ออะไรหลายคันจังวะเนี่ย ลิฟแฮนะเดี๋ยวไปย้ายเอาลิฟแฮนะเอ้ยลิฟแฮนะครับผมแม่ แล้วรถลากมันอยู่ไหนนู่นนู่นรถลากอยู่นู่นไอหัวน้ำเงินนะครับพร้อม อยู่ตรงนี้เหรอ อ่าโอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปเลยไปครับป้า เดี๋ยวไปย้ายรถตั้งแต่เช้าเลยครับวันนี้ออกงานตั้งแต่เช้าเลยเอ้ยแต่เช้าเลยนะครับพร้อม ไปเลยครับไปเลยโอ้โหจอยล้วนๆแบบนี้บรรยากาศล้วนๆแบบนี้นะครับผม จอยล้วนๆแบบนี้นะแหลกๆแบบนี้นะครับผมเช้าๆแบบนี้เอาเอาพี่พี่จะแข่งหรือพี่เฮ้ยมันชนะเราได้ไงคุณผู้ชมโอ้โหดูมันเหยียบไปดิ โอ้โหมันชนะเราโอ้โหดูดูมันเหยียบไปเลย โอ้โหชนะขาดลอยเลยอ่ะคุณผู้ชม โอ้โหทิ้งแบบขาดลอยเลยอ่ะโอ้โหไปนู่นแล้ว หืมขอยัดแซงคืนนะ หืมหืมมึงใครทำใครเมื่อกี้ทำใคร เบียดนี่แซงใครบรรยากาศ บังอาจมากนะครับผมบังอาจมาก ตายไปได้โง่เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ ไม่อันนี้เป็นป้ายเหมือนจะเป็นหน้างานในอนาคตเลยว่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวขากลับผมพาลงมาดู ขากลับเดี๋ยวผมพาจอดดูนะ เอางี้ขาไปวับไปนะขากลับอ่าขับกลับแล้วกันนะโอเคป้ายอ้าวเฮ้ยเลยเฉยเลยว่ะ เลยเฉยเลยคุณผู้ชมเออ เดี๋ยวขาขากลับผมพาจอดดูนะคุณผู้ชมนะ มาแล้วลูกจ๋าตาตาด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 าเต้า วืบ วืบ โอเคโอ้มันจะขึ้นได้เหรอ ไม่ได้ก็ต้องได้นะครับผมไม่ได้ก็ต้องได้ละครับผมไปเลยครับไปเลยนะครับรถขุดกันเลยนะครับผมขับรถขุดขึ้นเลยแล้วกันนะครับ ลิฟแพนครับลิฟแพนครับนี่ไปครับป้า เอาเฮ้ย ไงเป็นงั้นอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวดิเดี๋ยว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 ทำไมอ่ะใจเย็นพี่ใจเย็นมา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  เอาละครับผมเดี๋ยวเดินขึ้นกันเลยครับผม อันนี้ต้นไม้ต้นไม้อยู่บ้านนะครับคุณผู้ชม โอ้ ดัน เฮ้ยมันยกล้อได้เฉยว่ะมีแต่ เจ ซี บี นะครับที่ยังยกล้อยังไม่ได้นะครับ โอ้โหจอยแม่งก็ลวน อืม เสียงลิฟต์แฮร์มันจะแปลกๆกันนิดนึงนะครับคุณผู้ชม โอ้โหขึ้นได้ปะเนี่ยเออได้อยู่นะครับมา เฮ้ยมึง <laughs> จะไหลลงทำไมเนี่ยเดี๋ยว โอ้โหผมขึ้นผิดทางอีกคุณผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปึ๊บ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเดินขึ้นมาเลยครับขึ้นมาล่ะ ค่อยๆขึ้นแล้วครับค่อยๆขึ้นละมาเลยครับมาเลย ลิฟต์แฮร์นะครับผมคันนี้ roller เก้าตัว carrier สองตัวเหมือนเดิมนะกาดข้างละสามตัวนะครับผม นี่ ลิฟต์แฮร์นะครับผมลิฟต์แฮร์ ไม่ใช่ลิปเบอร์นะครับผมลิฟต์แฮร์นะครับคุณผู้ชม นะตีไปเลยครับห้าสิบตันนะครับนะครับโอ้เก้าห้าหกอู้น่าจะ ห้าสิบกว่าตันนะคุณผู้ชม น่าจะห้าสิบหกตันนะผมว่าจะโหห้าสิบหกตันนี่คือใหญ่มากๆเลยนะ นะครับผม โอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่คือเป็นไซส์รถเหมืองเลยอะ แต่ถามว่ามันขุดดินได้ไหมขุดได้นะครับ ก็อยู่เหมืองเนาะเหมืองแบบว่าเหมืองเล็กๆอะไรประมาณเนี้ย พวกเจาะหินแข็งๆขุดภูเขาเผากระท่อมอะไรอย่างเงี้ย คุณผู้ชม เอาแล้วมันไป mark อะไรตรงนั้นอ่ะพี่เอ้ยมา mark ตรงนี้ดิ โอ้โห กด mark ที่หนึ่งมึงไป mark ให้อีกที่หนึ่งโคตรดี เกมดีจริงๆเอาเฮ้ยเฮ้ยมาผิดทางมาผิดทาง โอ้โหลอยควันเลยคุณผู้ชมมันต้องเลี้ยวนะครับ ปึ๊บ ตีวงนิดหน่อยนะครับตีวงนิดหน่อย ใครแม่งเปิดเพลงวะ มาแล้วมาแล้วครับจ๋าผมว่าอนาคตนะครับคุณผู้ชมข้างหลังตรงเนี้ยมีงานให้เราทำแน่นอนครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับนี่เห็นไหมเห็นป้ายไหม เนี่ยมีป้ายนะครับอนาคตมีงานแน่นอนครับไอ้ข้างหลังตรงนี้นะ เพราะว่ามันมีถนนด้วยนะครับนี่เห็นไหมมีถนนเข้าด้วย รู้อนาคตเลยนะครับผมยังไงก็มี นะครับผม แล้วก็ข้างล่างอีกนะครับข้างล่างข้างล่าง ลงเขาครับลงเขา ลงเขาไปเลยครับลงเขาไปเลยเดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ย โอ้ดิฟดิฟดิฟใจเย็นใจเย็นใจเย็นลูกพี่ใจเย็น ใจเย็นครับใจเย็น ไปไปไป เจนครับใจเย็น อันนี้ลงเขานะครับผมมันก็จะอาจจะแรงๆหน่อยนะครับโอ้ดูห้องเก่งเขาเด้ โอ้เจ โคตรอันตรายนะคุณผู้ชมรถบรรทุกรถขุดแบบนี้เนี่ยโอ้โหอันตรายชิบหายเลย มาแล้วครับมาแล้วครับ ผมก็คิดว่าอนาคตเนี่ยจะมีงานตรงนี้เช่นกันนะครับคุณผู้ชม เนี่ย อนาคตอ่ะคิดว่าจะมีไหม ผมคิดว่าน่าจะมีนะครับ เพราะว่ามันมีป้ายนะครับมีป้ายแล้วก็มีถนนด้วย คิดว่านะคิดว่านะคิดว่าน่าจะมีนะครับ แต่อาจจะมีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผม อนาคตมันเป็นเรื่องของอนาคต นะครับผม ขนาดงานตรงนี้ยังไม่มีเลยเมื่อก่อนอ่ะตอนนี้เขายังอัปเดตมาแล้วนะครับ คือตอนนี้เขาอัปเดตมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วมาแล้วจ้า มาแล้วครับจ้าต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 า เฮ้ยเอาเอ้ย เฮ้ย ไม่ได้ครับต้องสติครับผม ไม่ได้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  โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะเอามาจอดตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวให้รถรถลงเลยแล้วกันเนาะ โอ้ยอะไรวะผมยังไม่จอดเลยเนี่ย เฮ้ยเอ้ยโอ้โหอนาคตตรงนี้ก็จะ เป็นพื้นที่การก่อสร้างทั้งหมดเลยนะครับคุณผู้ชมครับอ่า อนาคตนะเป็นเรื่องของอนาคตเอ้ยอนาคตนะครับผมแม่ เนี่ยโอ้นานทีได้ออกงานนะครับสำหรับลิฟแฮนะครับเราต้องดีใจนะครับผมไปครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปกันเลยแล้วกันนะครับผมไปกันเลยครับ ไปกันเลย ไปกันโลดเออเออเออนี่ ไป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  เออโหช้าชิบหายเลย <laughs> ช้าชิบหายเลย ไม่เป็นไร เราเน้นใจเย็นนะครับผม ช้ายังไม่พอตักดินได้น้อยอีกแล้วเนี่ย คุณผู้ชมเชื่อไหม เออลิฟแฮนะครับ ลิฟแฮครับลิฟแฮ ลิฟแฮมาแล้วลิฟแฮมาแล้วเนี่ยตรงเนี้ยมันน่าจะขุดดินได้แต่ว่ามันขุดไม่ได้นะครับ เออมันขุดไม่ได้มันจะขุดได้แค่ โอ้โหมีรากไม้ด้วยมันจะขุดได้แค่ในในพื้นที่เท่านั้นนะครับ แต่บุ้งกีเขาใหญ่มากเลยว่ะ โอ้ย อุ้ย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 ไม่ธรรมดาเว้ยคุณผู้ชม เอ้ย โอ้ไม่ธรรมดาครับไม่ธรรมดาโอ้โหมันงานมันลอก <laughs> ลอกบางๆเองนี่หว่า ผมคิดว่ามันน่าจะเร็วกว่า สามศูนย์ห้า อยู่เนาะแต่ว่ามันก็ไม่แน่ไม่นอนหรอกคุณผู้ชมเราต้อง เอามาช่วยกันนะครับคันเดียวมันจะนานเกินไปนะครับผม โอ้โห คุณผู้ชมดูการทำงานดิ โอ้โห โอ้โหรถตักแม่งได้โคตรน้อยอ่ะ โอ้โหอะไรวะเนี่ย เจ้าฟันปีศาจครับผม ฟันแหลมปิดนะครับผมเหยียบไปเลยโอ้โหสุดยอดไปเลยครับผม เออโอ้เออ เออโอ้โหมันมันล้นออกว่ะ โอ้โหดูว่ามันช้าขนาดไหนอ่ะ ดูดิ โอ้โห เวลาหมดหมดเวลาครับผมสวัสดีครับ โอ้โหช้ามากๆช้าได้ใจเดี๋ยววิดีโอหน้าลองมาวิ่งดินดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ